สวัสดีค่ะ มาถึงผลิตภัณฑ์สำหรับเส้นผมกันบ้างนะคะ กับอดิลินแชมพูค่ะ สำหรับแชมพูตัวนี้เนี่ยนะคะ โอ้โห พิเศษมากๆเลยค่ะ ไม่มีสารเคมี ไม่แต่งสี แล้วก็ไม่มีสารข้นด้วยนั่นเองนะคะ สำหรับไม่มีสารเคมีเราก็ไม่แต่งสีเนี่ยนะคะ อันนี้พอเข้าใจได้ค่ะ แต่ว่าสารข้นคืออะไร หลายๆคนตอนนี้น่าจะงงแล้วนะคะ มิวหาคำตอบมาให้ค่ะ สารข้นเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วผู้ผลิตเนี่ยนะคะเขาใส่เอาไว้ในอาหารค่ะจำพวกของซอส มายองเนส ไอศกรีมโยเกิร์ตต่างๆนะคะเขาใส่มาไว้ทำไม ใส่มาเพื่อเอาใจผู้บริโภคอย่างเราเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าผู้บริโภคเนี่ยชอบเข้าใจผิดนะคะว่ายิ่งข้นยิ่งดี ยิ่งข้นเนี่ยแปลว่าสารสกัดยิ่งเยอะ แต่จริงๆแล้วอะค่ะ ไม่ได้มีส่วนช่วยอะไรเลยทั้งนั้นนะคะ แล้วยิ่งเอามาใส่เอาไว้ในแชมพูแบบเนี้ย ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณเนี่ยสระไม่สะอาด หรือว่าล้างไม่เกลี้ยงเนี่ยนะคะ เขาก็จะไปสะสมค่ะ อยู่บนหนังศีรษะของเรา ก็จะทำให้เกิดอาการแพ้คัน เกิดผมร่วง แล้วก็เป็นรังแคตามมานั่นเองนะคะ แต่ว่าสำหรับอดิลินแชมพูของเราเนี่ยนะคะ ไม่มีสารข้นค่ะ ไม่มีสารเคมี ส่วนสีเนี่ยนะคะ ก็เป็นสีจากอัญชันธรรมชาตินั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้คุณบอกว่าคุณเป็นอีกหนึ่งคนนะที่ผมร่วงนะคะ เป็นรังแค หรือแม้แต่กระทั่งตอนนี้เริ่มมีผมงอกแล้ว สามารถที่จะใช้ได้เลยนะคะ เพื่อบำรุงรากผม แล้วก็เส้นผมของคุณเนี่ยให้กลับมาแข็งแรง แล้วก็ดกดำ ส่วนใครที่เส้นผมค่ะ ผ่านการทำเคมีมา ไม่ว่าจะเป็นการย้อม ดัด ยืดนะคะ คุณก็สามารถใช้ได้ไม่มีปัญหาค่ะ